ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในส่วนของการพิสูจน์ทฤษฎีบทวงกลมนะคะสำหรับในหัวข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของมุมในครึ่งวงกลม หรือว่ามุมในวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งของครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาได้บอกไว้ว่า มุมในครึ่งวงกลมจะมีขนาดเท่ากับ 90 องศาหรือ 1 มุมฉากนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะคะ ค่ะในการที่เราจะทำการพิสูจน์นะคะ เราจะต้องมีการกำหนดชื่อวงกลมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการแบ่งมุมกำหนดมุมแต่ละมุมนะคะ โดยวงกลมวงนี้นะคะ พี่ฟ้าได้ให้ชื่อว่าวงกลม O นะคะเดี๋ยวเราจะกำหนดให้นะคะ วงกลม O มี AC นะคะ เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางมี AC เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง และ มีมุม ABC เป็นมุมในครึ่งวงกลมนั่นเอง เราต้องการที่จะพิสูจน์ว่ามุม ABC เนี่ยเป็นมุมในครึ่งวงกลมที่มีขนาดเท่ากับ 90 องศา อันดับแรกนะคะ เราจะลากส่วนของเส้นตรง OB ก่อนก็คืออันนี้พี่ฟ้าได้ลากไปแล้ว ส่วนของเส้นตรง OB ก็คือลากจากมุมที่เราคิดว่าเป็นมุมฉากมายังจุดศูนย์กลางนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าพิสูจน์ เนื่องจาก OA นะคะOA จะเท่ากับ OB OA เท่ากับ OB เพราะว่าเป็นรัศมีของวงกลมวงเดียวกัน จึงมีความยาวที่เท่ากัน เราได้หนึ่งด้านแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะได้ว่า พิจารณาตรงไหนดีนะคะ ก็คือมุม 1 จะเท่ากับมุม 2 เพราะว่าเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ก็จะมีขนาดที่เท่ากัน เพราะว่าถ้าเกิดว่ามุม AO เท่ากับมุม OB แปลว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะว่ามีด้าน2ด้านที่เท่ากัน แล้วก็ดังนั้นนะคะ มุม 1 กับมุม 2 เนี่ยก็จะมีขนาดของมุมที่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองมุมที่ 1 เท่ากับมุมที่ 2 เพราะว่าเป็นมุมที่ฐาน ของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว จึงมีขนาดที่เท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะ เราได้ 1 ด้านกับ 1 มุมและต่อไปเราจะมาพิจารณาในส่วนของ ด้าน OB OB กับด้าน OC กันบ้าง เนื่องจาก OB เท่ากับ OC เพราะว่าเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกัน จึงมีความยาวที่เท่ากันนั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า มุม 3 กับมุม 4 นี่นะคะ มุม 3 กับมุม 4 ก็จะเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีขนาดเท่ากันเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ เมื่อเราพิจารณาแล้วนะคะ ก็จะได้ว่าเนื่องจาก มุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 ถ้าเราสังเกตเป็นรูปสามเหลี่ยม 1 ลูก แปลว่า 4 มุมนี้นะคะ เมื่อบวกกันแล้ว มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมก็จะได้เท่ากับ 180 องศา มุม 1 บวกมุม 2 บวกมุม 3 บวกมุม 4 ก็จะเท่ากับ 180 องศา ซึ่งก็คือขนาดของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง พื้นที่ไม่พอนะคะ พี่ฟ้าจะขยับ นิดนึง ชึบ โอเค เมื่อเราสังเกตนะคะ ก็จะได้ว่า 2 เท่าของมุม 1 บวกกับ 2 เท่าของมุม 3 จะเท่ากับ 180 องศาทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่า มุม 1 เท่ากับมุม 2 ก็แปลว่า 2 มุมนี้บวกกันก็คือตรงนี้ 2 มุมนี้บวกกันก็คือส่วนนี้ รวมกันทั้ง 4 มุมนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 180 องศา จะได้ มุม 1 บวกมุม 3 เท่ากับ 90 องศา เพราะว่ามาจากอันนี้นะคะ 2 บวก 1 บวก 3 นั่นเอง เมื่อเรานำ2ไปหารก็จะเหลือ 90 องศานะคะ เพราะว่านำ2ไปหารฝั่งนี้ และนำ2มาหารฝั่งนี้ ก็จะเหลือมุม 1 บวกมุม 3 และนำ2มาหารก็จะเหลือ 90 180 หาร 2 ก็เหลือ 90 องศา ดังนั้น พี่ฟ้าสรุปตรงนี้นะคะ ดังนั้นมุม ABC ก็จะมีขนาดเท่ากับ 90 องศานั่นเองค่ะ เรียบร้อย